สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหวยเด็ดและสาระนะคะ วันนี้มีหวยฝันจะมาเล่าให้ฟัง มันตรงกับเลขดังมากเลย แล้วก็มีหลายฝัน ที่ว่าตรงกับเลขดังเนี่ยเยอะมาก เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เป็นเพียงแนวทาง <coughs> หัวงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะ ฝันว่าน้าสาวทำนมมาใหม่ราคา 2,510 ฝันเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า 10 ปี พ.ศ. 2573 ฝันเห็นคนรู้จักขับรถเก๋งขึ้นไปบนชั้น 2 บ้านเลขที่ 24 ทะเบียนรถ 8463 ฝันว่าไปเจอเจดีย์เก่าใต้ฐานเจดีย์เจอเหรียญ 25 สตางค์และเหรียญ 5 บาท เดี๋ยวกันนะ ฝันว่ามีคนเขียนเลขใส่มือ 52 แป๊บหนึ่งนะคะ ฝันว่าตามาหาเขียนเลขให้แล้วบอกว่าถูกแล้วพากันไปทำบุญให้กูดา ตาเขียนนะคะ 24 2,000 คูณ 2,000 ฝันเห็นเลขสีแดง 525 ฝันว่ามีคนชี้ให้ดูทะเบียนรถและบอกว่าตัวนี้นะ 9525 แต่ว่ารถใครก็ไม่รู้นะคะ เห็นไหม 52 นี่เยอะมากเลย เลขดังด้วยเจ้ามืออั้นทั้งประเทศ ฝันว่ามีผู้หญิงมาบอกเลข 25 ฝันว่านั่งเครื่องบิน ในฝันถามแอร์ว่าเครื่องจะไปลงที่ไหนราคาที่นั่งเท่าไหร่ แอร์บอกว่าจะลงกำแพงเพชรราคาต่อที่นั่ง 2,500 ฝันว่านอนจำศีลอยู่ที่วัดแล้วมีผู้ชายหัวล้านเสื้อขาวมาบอกเลข 72515 ฝันว่าเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดริมอ่างแล้วมีคนมาขับปล่อยลงอ่าง 5276 ฝันเห็นแม่ที่เสียไปแล้วมาบอกว่ายายจะเสียต้องพาขึ้นรถไปโรงพยาบาล เราก็เอาขึ้นรถสักพักยายก็เสียนะ อายุยาย 92 ทะเบียนรถ 5929 ฝันว่าบ้านป้ามีต้นไม้ปลูกเต็มเลย แต่จริงๆเนี่ยบ้านป้าเนี่ยติดถนนในเมืองค่ะ ไม่มีต้นไม้ เลยเดินไปดู ก็เกิดลมพายุรุนแรง เขาบอกว่าโลกจะแตก บ้านเลขที่ 258 งวดนี้นะคะ เด่น 25 แต่ไม่รู้ว่าซื้อกันได้ไหมนะ เพราะว่าเจ้ามือผวา เลขดังของแอดน้ำหนึ่งมั้ง 92 ไอ้ 625 อะไรนี่แหละ ถ้า25ดังก็ให้ซื้อ24 26เข้าใจไหมคะ25ดังเหมือนงวดที่แล้วอะ68ดังอะ ก็ออก58แล้วก็ลดแต้มหนึ่ง อ้าว วันนี้มีฝันมาเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีฝันดีๆเด็ดๆเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่ ถ้าใครชอบหรือว่าฝันอะไรที่ตรงกันนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ